เกี่ยวกับการเปิดหรือปิดแสงไฟครับ สวัสดีครับจากแอร์ daikin นะครับ ผม Kabin แผนกเทคนิคนะครับลูกค้าเป็นช่างหรือเป็นผู้ใช้งานครับ ตอนนี้อยู่หน้าเครื่องใช่ไหมครับรีโมทที่มีปุ่มเขียวปุ่มเหลืองอยู่ข้างบนใช่ไหมครับครับหยิบรีโมทขึ้นมาครับแนะนำให้หันรีโมทไปทางอื่นให้มั่นใจว่าจะไม่ยิงโดนเครื่องนะครับ จากนั้นกดปุ่ม temp ตรงกลางนะครับ กับปุ่ม off สีเหลืองพร้อมกันนะครับ กดลงไปพร้อมกัน ถ้ากดได้หน้าจอจะขึ้น SC ถ้าหน้าจอดับไปให้กดปุ่มคูกลับมาใหม่นะครับ แล้วก็กดปุ่ม temp ตรงกลางกับปุ่ม off สีเหลืองกดพร้อมกันครับ กดแล้วปล่อย ถ้ากดได้หน้าจอจะขึ้น SC ถ้าไม่ขึ้นก็กดใหม่จนกว่าจะขึ้น SC ครับ พอขึ้น SC แล้วกดปุ่มเพิ่มหรือลดอุณหภูมินะครับ เปลี่ยนให้เป็นตัว SU ครับ พอเป็น SU แล้วกดปุ่มแฟนหนึ่งครั้งครับเงินเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นกดปุ่มแฟนหนึ่งครั้งครับ ใช่ครับและเลขตัวข้างหลังจะติดขึ้นมาครับ เพิ่มหรือลดอุณหภูมิเปลี่ยนค่านะครับ เลข2คือสว่างสุดเลข1คือหรี่นะครับ ถ้าเป็นเลข0คือปิดไฟหน้าเครื่องเลย มันจะมีปิดหรี่แล้วก็สว่างปกติครับ ตั้งให้เป็นเลข0ก่อนนะครับจากนั้นกดปุ่มแฟนยิงใส่เครื่องเพื่อยืนยันคำสั่งครับ ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มแฟนเพื่อออกนะครับ แฟนค้างเอาไว้เพื่อออก
ยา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 
เลขข้างหน้าคือโหมดบอกเป็นเกี่ยวกับการเปิดหรือปิดแสงไฟครับพอกดปุ่มแฟนจะมีเลขตัวข้างหลังติดขึ้นมา เลขตัวข้างหลังจะบ่งบอกว่าเราต้องการแบบไหน0คือดับไปเลย1ก็คือ รีนะครับ คือสว่างน้อยๆนะครับ แล้วก็3ก็คือสว่างปกติเหมือนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งปกติค่าเดิมๆจะเป็นเลข2ครับ ก็คือสว่างปกติ ผลหลักของลูกค้าต้องการจะหรี่ก็เปลี่ยนให้เป็นเลข1ถ้าต้องการจะปิดก็เปลี่ยนให้เป็นเลข0และกดปุ่มแฟนเพื่อยืนยันคำสั่งที่เราต้องการ ออกในกดปุ่มแฟนค้างไว้นะครับ เพื่อจะออกกดแฟนค้างมันจะออกหน้าจอปกติ และตามหลักหลอดไฟก็จะโชว์หลอดไฟก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการ ถ้าปิดมันก็ดับไปเลย ข้อจำกัดก็คือถ้าเราปิดแสงไฟไปเลยเนี่ย มันจะทำให้เวลาเครื่องมีปัญหาเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับสถานะหนึ่งยิงใต้ผมแนะนำหน่อยลองใช้วิธีการหรี่ดูก่อนเป็นเลข1เอาแบบสว่างน้อยๆอย่างน้อยจะได้เห็นอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการให้สว่างเลยก็เปลี่ยนเป็นเลข0ครับ ครับผมครับยินดีบริการครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ